โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะ ดีพูดดีทำดี สุขใจเปี่ยมล้นเมื่อระลึกถึงบุญ สร้างบุญสร้างบารมี เพื่อบันทึกไว้ในความทรงจำ
รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ฉะนั้นคำว่าศรัทธาเนี่ยอาจารย์จึงพยายามจะสื่อสารบอกตลอดนะเพราะว่า ตัวอาจารย์เองเนี่ย พอไปบวช ช่วง30วันสุดท้ายดีกว่า40วันสุดท้าย อาจารย์เริ่ม สื่อสารกับครูบาอาจารย์ ได้อย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยนะ จึงเกิดปัญญาครูบาอาจารย์สั่งอย่างเดียวเลยก็งงๆว่าเอ๊ะ ทำไมท่าน พูดอย่างเดียวเลยให้ใช้ปัญญาใช้ปัญญาใช้ปัญญาอยู่อย่างนั้น ก็งง นะตอนแรกก็งงนึกว่าเอ๊ะให้ใช้ปัญญาในการปฏิบัติเหรอให้ใช้กันเราก็ปฏิบัติตามคำครูทุกขั้นตอนแล้ว นะ ก็พยายามทำความเข้าใจ จนเข้าใจเลยว่าโอ้ ท่านพยายามจะบอกว่าให้ใช้ปัญญา นะในการศึกษาพระไตรปิฎกธรรมวินัยให้มันถูกต้องอะนะอะไรที่ไม่อยู่ในธรรมวินัย นะไม่ใช่นำศรัทธา ไปใช้อย่างเดียวเลยเนี่ยมันก็จะเกิดผลด้านศีลธรรม นะอย่างที่พวกเราเห็นเพราะอะไร ทุกท่านเนี่ยศรัทธาโดยแปลความหมายของคำว่าศรัทธาผิดไป นะไปศรัทธาเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ศรัทธาคำบอกเล่าศรัทธา พระพูดตลก นะศรัทธาพระ มีคำคมอะไรเงี้ยนะ สุดท้าย ความศรัทธาก็จะถูกใช้ไปในทางที่ผิด ผิดอะไรลาภสักการะเงินทำบุญโอ้ยทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งมวล ถาโถมกันเข้าไป แล้วเป็นไง พระจับเงินก็เกิดกิเลส นะนี่ขนาดที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะ ไปยืมเงินวัด ไวยาวัจกรก็อนุญาตอย่างเงี้ยติดคุกได้เลยนะมันผิดทางกฎหมายนะ แล้วพระ ไปยืมเงินวัดไปใช้ส่วนตัวไปไงนี่ยังดีนะมีไวยาวัจกรนะ แต่ถ้าที่พวกเราที่ทำกันแบบโอนเข้าบัญชีพระอะไรเงี้ยโอ้โหเนี่ย ท่านต้องแยกแยะ แยกให้ออกนะศรัทธาเนี่ย นะเพราะ เราบอกเราเป็นชาวพุทธแต่เราไม่ศึกษาพระธรรมวินัยเราไม่ศึกษาพระพุทธศาสนาในพระไตรปิฎก ครูบาอาจารย์ที่ฝึกจนมีฤทธิ์มีอภิญญาจริงๆเนี่ยมีฤทธิ์มีอภิญญาจริงๆเนี่ยนะ ท่านประพฤติตามธรรมวินัยไง ศีลไม่พร่องศีลครบ นะแล้วมันจะเป็นไปตามขั้นตอน แต่ถ้าพระยังมีกิเลสอยู่อย่างเนี้ยนะ ยังมีกิเลสอยู่ นะ มันยังเกิดกามตัณหา นะภวตัณหาวิภวตัณหาแปลว่าอะไรเอากามตัณหาก็คือตัณหาคือความทะยานอยาก กามก็คือในกามกามก็รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมีความทะยานอยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอยู่ ยังมีเงินมีค่ายังต้องการเงินต้องเอาไปทำนั่นทำนี่นี่คือกามตัณหา ภวตัณหา อยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะมีความอยากแล้วนะในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแล้ว แล้วยังอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปต่ออีก นะแล้ววิภวตัณหาก็คือ ไม่อยากให้มัน อยากให้มันไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อีกอย่างเงี้ยนะเนี่ยมันยังอยู่ในวนอยู่ นะ
หนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับเป็นประสบการณ์ภาคปฏิบัติของผมที่ถ่ายทอดออกมานะครับโดยที่ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วได้เกิดนิมิตขึ้นมาในเรื่องของข้อธรรมต่างๆธรรมะปฏิบัตินะครับผมได้ถ่ายทอดทุกอย่างนะครับลงไปในหนังสือนี้นะครับโดยหนังสือนี้เนี่ยก็จะมีตั้งแต่บทสวดมนต์มีมนต์คาถามีธรรมะถามตอบนะครับรวมไปถึงวิธีการฝึกสมาธิฝึกสติฝึกเดินจงกรมนะครับตรงนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมแจกฟรีทั้งหมดนะครับฉะนั้นท่านใดที่สนใจในเรื่องของธรรมะปฏิบัติสนใจในเรื่องของมนต์คาถาและการสวดมนต์ต่างๆนะครับขอรับได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับ
ยังอยู่ในกามมาภพแล้วก็วนอย่างเงี้ยก็เกิดปัญหาเห็นไหมมันก็จะเกิดปัญหา แล้วพวกเราเป็นฆราวาสเนี่ยนะ ต้องใช้ศรัทธาให้ถูกต้อง นะแยกให้ออกให้ได้นะแต่อย่างที่อาจารย์เคยพูดไป ฆราวาสอยู่ข้างนอกเนี่ยมันไม่มีโอกาสรู้ ไม่มีโอกาสรู้ฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราไม่มีโอกาสรู้ เราก็ต้องศึกษาธรรมวินัย นะครับว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะกิจของสงฆ์10 อย่างมีอะไรนะถ้าพระไม่บิณฑบาตเลยอย่างนี้นะ มันก็แปลกๆนะกลางคืนก็ไม่จำวัดเลยกลางคืนอยู่ไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้นะมีเยอะแยะเลยนะ มีกล้องวงจรปิดดูนั่นดูนี่กลางคืนพาสีกาไปอยู่ตามเขื่อนอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ขับรถไปอยู่ที่เขื่อนกลายเป็นเขื่อนดังอีกโอ้โหเนี่ย นะ กลายเป็นรถยี่ห้อหนึ่งปรับเบาะเอนได้โอ้โหดังขึ้นมาอีก นี่กลายเป็นศีลธรรมมันเสื่อมมันเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าเป็นคนสมัยรุ่นอาจารย์เนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันต้องอายนะต้องไม่กล้าออกสื่อแล้ว มันต้องรู้จักอายรู้จักว่าโอ้ยตายแล้วเราผิดศีลธรรมเนาะ หรือพระใช้เงินเนี่ยมันก็ต้องรู้จักอายกันแล้วนะ ไม่ใช่พระซื้อนู่นซื้อนี่กันอยู่เนี่ย นะอันนี้ก็เสริมเสริมเสริมเพราะว่าพวกเราเป็นนักปฏิบัติ นักปฏิบัติไม่ใช่ว่า จะเอาดีให้ได้ฤทธิ์ได้อภิญญา เราต้องเข้าใจว่า ปฏิบัติกันทำไม ปลายทางอาจารย์ก็บอกแล้วนะเราฝึกกำลังสมถกรรมฐาน นะปลายทางคือมีสมาธิยิ่ง นะสมาธิยิ่งเป็นยังไงผลลัพธ์ก็คือว่าง นะส่วนวิปัสสนาเป็นยังไงนะปลายทางก็คือมีปัญญายิ่งผลลัพธ์ก็คือวางฉะนั้นพวกเราเป็นนักปฏิบัติเนี่ย ต้องรู้จัก นะฝึกฝนพัฒนาตนเองนะเพื่อไปสู่แนวทาง มรรคมีองค์8ที่พระพุทธเจ้าได้สอนพวกเรานะอันนี้เรื่องพระก็เอาแค่นี้เลยเพราะมีข่าวทุกวันนะมีข่าวทุกวันอาจารย์ก็เลย สื่อสารกับลูกศิษย์แล้วกันเอาเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันอีกนิดหนึ่งเอายังไม่มีคอมเมนต์เท่าเดิมเลยเอาไม่ใช่เนาะเครื่องอาจารย์มันไม่วิ่งอีกแล้ว อาจารย์ต้องไปมองหน้าหงายอย่างนี้
เดี๋ยวอ่านให้
ตัดเทปแล้วมันหงาย
เดี๋ยวอ่านให้ค่ะ
เอาพี่ดอยอ่านให้หน่อย
ถึงคุณกัญญาพรเนาะ
ถึงพี่สุภกิจบอกชัดนะครับ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนะคะ เลื่อนขึ้นไม่ได้
เอาเรื่องขึ้นไปได้เครื่องอาจารย์ค้างนะ วันนี้จะพูดเรื่องกรรมนะเตรียมฟังกันให้ดีแล้วพูดเรื่องเติมให้ปาฏิหาริย์หรืออุปถัมภกรรมที่ทำไมอาจารย์ถึงเขียนบทให้ว่าการอุทิศบุญเนี่ยอุทิศส่งถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรก่อนนะ เดี๋ยวจะอธิบายเพราะมีพอรอบที่แล้วบรรยายไปเสร็จปุ๊บมีคนถามมาว่าอ้าวแล้วจริงๆแล้วจะไม่มีครูบาอาจารย์ช่วยเลยเหรอ อะไรอย่างนี้นะแล้วหลวงปู่จะไม่ช่วยเลยเหรอ คือจริงๆแล้วก็ช่วยได้นะแต่เดี๋ยวจะบอกขั้นตอนคือไม่งั้นนะ ถ้า
สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์ บรมครูหลวงปู่เทพโลกุดร เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ตั้งอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 98 ถนนรามอินทรา กรุงเทพมหานคร เพื่อใช้ในการเผยแผ่ธรรมะ ตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยมีหลวงปู่เทพโลกุดร พระอุตรมหาเถระ เป็นอาจารย์ใหญ่ ได้มอบหมายให้ อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม เป็นผู้ถ่ายทอดและแนวทางปฏิบัติให้กับญาติธรรม ที่สนใจอยากฝึกฝนเรียนรู้ธรรมะ แนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้า สามารถเข้าไปศึกษาและเรียนรู้ได้ที่ช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพ สำนักพุทธาจารย์ บรมครูหลวงปู่เทพโลกุดร
อาจารย์ไม่บอกแบบว่า อย่าไปมัวแต่ปาฏิหาริย์อยากรวยต้องเก่งอยากเก่งต้องขยันอยากได้เงินต้องทำงานอะไรเงี้ยนะ ไม่งั้นถ้าอาจารย์ไม่พูดอย่างนี้เลยเนี่ย ลูกศิษย์ทุกคนก็จะจุดธูปหาหลวงปู่อย่างเดียว นะกลายเป็นเดี๋ยวหลวงปู่ก็จะเคาะกะโหลกอาจารย์อีกว่าเอ้า ทำไมสอนแต่ให้เขาถือปาฏิหาริย์ ทำไมไม่สอนให้เขารู้จักปฏิบัติรู้จักสร้างเหตุ เดี๋ยวจะโดนครูดุเข้าไปอีกนะอาจารย์จึงต้องย้ำด้วยว่าการที่ เรา ในศาสนาพุทธไม่ใช่ว่าไม่มีปาฏิหาริย์เลย อิทธิปาฏิหาริย์เองมีจริง อภิญญามีจริงอภิญญาใหญ่นะวิชา8มีจริง ช่วยได้ไหมครูบาอาจารย์ช่วยได้สายของพวกเราเนี่ยตั้งแต่หลวงปู่เทพโลกดอนลงมาเนี่ย เราช่วยได้ นะมันช่วยได้จริงๆแต่บางอย่าง อาจารย์ก็ต้องนิ่งเฉย นะเพราะอย่างที่บอกอะ เราไปแทรกกรรมของใครเมื่อไหร่เนี่ย รับผลทันทีนะอาจารย์โดนมาแล้วโดนล่วงเลยนะ จนต้องไปบวชนะอันนี้ก็เป็นเหตุที่ครูบาอาจารย์นะหลวงปู่เทพโลกอุดร ก็ให้ไปบวช เพื่อ หยุดวงจรบางอย่าง นะพอหยุดวงจรบางอย่างได้ปุ๊บตัวอาจารย์ก็ดึงตัวเองออก นะแล้วก็เปลี่ยนแปลงเพราะมีลูกศิษย์หลายคนที่เข้าไปติดบ่วงกรรม นะติดบ่วงกรรมบางอย่างแต่ อาจารย์ไม่สามารถแทรกได้แล้วนะเพราะ หลวงปู่ให้หยุดก็คือหยุดนะพอหลวงปู่ให้หยุดก็หยุด หยุดเสร็จก็หลวงปู่ให้ทำอะไรต่ออาจารย์ก็ทำตามนั้นเพราะว่าต้องเชื่อครูนะตอนนี้หลวงปู่เทพโลกอุดรท่านก็ มอบภารกิจให้กับอาจารย์นะครับในการ เผยแผ่พุทธศาสนาในการบูชาครูในการนำทางลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่จริงๆนะเนี่ยหลายคนเลย แม้กระทั่ง อาจารย์ก็เพิ่งรู้ลูกน้องอาจารย์เองน้องเมย์ วันไปยกพานครูเนี่ย โอ้โห เพิ่งรู้ว่าเอ้า เขาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่อย่างนี้เลยนะ เพิ่งรู้เลยล่ะเพิ่งรู้เลยก็อ๋อโอเคโอเค ก็ทำตาม นะเกื้อกูล ลูกศิษย์หลวงปู่นะทุกคนที่มาก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ คือคนจะพบหลวงปู่เทพเนี่ยก็ล้วนเป็นลูกศิษย์ท่าน ล้วนเคยศรัทธาในคำสอนของท่านล้วนเคยศรัทธาในปฏิปทาของท่านบางคนได้ใส่บาตรหลวงปู่บางคนได้ฟังธรรมของหลวงปู่ นะบางคนก็อธิษฐานจิตถึงท่าน จึงกลับมาพบกันอีกนะ